จากการตรบียะห์หัวใจของเราสู่ความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์เพิ่มความสัมพันธ์และการเป็นพี่น้องหัวใจของเราจะไม่มีวันไหว
เสียงแห่งการเชิญชวนได้เรียกร้องและศรัทธาที่พร้อมจะลุกยืนเราทั้งพ้องก็พร้อมจะขอลุกขึ้นสู้ให้กับความเกรียงไกรแห่งอิสลาม
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานห้างทองหยงเตียน ขอนำท่านมารู้จักกับมัสยิดอัลฮีดายะห์ชุมชนเก้าเส้ง ซึ่งเป็นมัสยิดสำคัญแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา มัสยิดแห่งนี้พร้อมต้อนรับชาวมุสลิมจากทั่วทุกสารทิศมาร่วมประกอบศาสนกิจด้วยกัน ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่ชุมชนเก้าเส้ง ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ตรงข้ามฐานทัพเรือสงขลา ประตูทางด้านทิศใต้ ซึ่งโดยรอบมัสยิดแห่งนี้ยังมีตลาดร้านค้า ร้านอาหารมุสลิมไว้คอยรองรับชาวมุสลิมที่เดินทางมาจากแดนไกล และชาวบ้านในพื้นที่อย่างมากมาย
الموت في سبيل الله الله غايتنا، الرسول قدوتنا، القرآن دستورنا، الموت في سبيل الله.
Bangunlah wahai pemuda, bangunkanlah badanmu itu, teguhkan iman yang lemah, marilah kita bersama.
Terus jalankan daulah kita, ikuti sunnah Rasulullah, itu adalah keredaannya dari Yang Maha Kuasa. เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณอัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธาถึงแม้เวลาจะนานเพียงใดเราจะขอสัญญาด้วย
ผมมีชื่อนายราศีจันทรประดิษฐ์ ซึ่งเป็นอิหมัมประจำมัสยิดอัลฮิดายะห์ แห่งนี้มาเป็นเวลาประมาณสัก20 กว่าปี 20 กว่าปีเลยนะ เตียนสำหรับมัสยิดแห่งนี้เนี่ย ได้จดทะเบียน เป็นทางการ เมื่อปี 12 เมื่อก่อนนั้น เป็นแค่สุเรา ที่ละหมาดรวม ของชาวชุมชนแห่งนี้ คนต่างถิ่นก็มาแวะพักละหมาดเป็นประจำทุกวัน โดยเฉพาะคนสามจังหวัด ภาคใต้ที่มาทำธุระ ที่เมืองสงขลานี่หรือว่ามาเที่ยวนะมาทัศนจร พร้อมด้วย พี่น้องที่มาจาก เพื่อนบ้านด้วยเช่นมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซีย มักจะมาที่นี่แวะมาละหมาดที่นี่เป็นประจำ เพราะที่นี่มันมีความสะดวกอยู่หลายเรื่อง เช่นอาหารการกินเนี่ยพี่น้องมุสลิมของเรามีอยู่หลายร้าน พร้อมด้วยสถานที่แต่แบกกิ้งจอดรถอะไรนี่จะมีอยู่พอสมควร ก็เลย คนแขกที่เขาแวะมาเยี่ยมจากต่างถิ่นเนี่ยเขามักจะมาที่นี่ประจำวันนี้ก็มี แต่ก็มีทุกวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงถ้าพี่น้อง ในสามจังหวัดเราเนี่ยหรือว่าพี่น้อง ในบ้านเราเนี่ยนะในเมืองเราเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องนักศึกษาเกี่ยวกับในช่วงอะไรเขาเรียกว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยไอ้นี่จะมาเป็นจำนวนมากๆเลย วันวันหนึ่งก็ถึงมาที่นี่ประมาณ 4-5 คันรถบัส10 คันรถบัสมาเนี่ยตลอด Kakak kita lah orang ni lah mari jalan di Songkhla ni boleh mari singgah semayang di Masjid Kasing ni, ataupun boleh singgah apa makan makanan, kerana di sini ada makanan Muslim tu banyak di kawasan ini, di kawasan Kasing ni. Boleh kalau masa-masa mana peluang jalan berjalan makan angin di pantai Songkhla ni, boleh singgah berehat berhenti semayang di sini dan juga makan makanan di sini.
เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณ อัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา ถึงแม้เวลาจะนานเพียงใดเราจะขอสัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์ อัลลอฮุกายะตุนา อัลรอซูลกุดวะตุนา อัลกุรอานดุสตูรุนา อัลเมาตุฟีซะบีลิลลาห์อัลลอฮุกายะตุนา อัลรอซูลกุดวะตุนา อัลกุรอานดุสตูรุนา อัลเมาตุฟีซะบีลิลลาห์ أسمى أمانينا غايتنا الرسول قدوتنا القرآن دستورنا الموت في سبيل الله เราจะเป็นดังแสงแห่งรุ่งอรุณ อัลอิสลามที่มีความเข้มแข็งและความศรัทธา ถึงแม้เวลาจะนานเพียงใดเราจะขอสัญญาด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เพื่อแลกกับสวนสวรรค์ของพระองค์